ทางตรงนี้มาทางตรงนี้
โอ้โห วันนี้อากาศดีจังเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องฟุตพาลุงเจทำอะไรคะ
ทาสี
เสื้อเสื้อเปื้อนสีตรงแขนลูกพี่ฟุตค่ะ เออ ให้หันมาสวัสดีท่านผู้ชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ทาสีกันสนิม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ใช่ไหม
วันนี้น้องฟุตมาช่วยลุงเจทาสีลุงเจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขยันกันมากเลย นี่ทาสีทาสีเหล็กนะคะ
วันนี้
ทาสีกันสนิม
การสนิม
พี่ฟุตอาสาเป็นช่างทาสี โอ้โห วันนี้น้องคุกก็อายุเจ็ดขวบนะคะ โอ้โห ดูดูฝีมือทา
เป็นไง บรรยายสิ
เนียนมาก
บรรยายให้ประจุมทาสีเอ้ยทาสีเป็นยังไงบ้าง
สนุก
โอ้โห
สนุกไหม
มาก
อืม
สนุกมาก ชอบเลยใช่ไหม
ชอบมาก
อืม
วันก่อนจะไประบายสีกระตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่
ใช่
วันนี้ระบายสีให้ลุงเจเลย
เดี๋ยวเต็งหยุดก่อนพัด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 
อ่า ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พี่ฟุตระวังเปื้อนเสื้อลูก ชุดนี้สำหรับชุดเพนท์เลย
ตรงนี้ยังไม่ได้ทาเลยเนี่ย
นี่
ถ่ายแล้ว
ข้างใน นี่ข้างในเนี่ย
ใช่
เราต้องทาให้ทั่วเดี๋ยวต้องทาทั้งสองด้านเลยสองฝั่งเลย
แปรงนี้ก็เป็นแปรงเฉพาะทาสีโดยเฉพาะพี่เจเนาะ
อ่าอันนี้แปรงระวังแขนระวังแขน แขนเนี่ยมันจะโดน
เอาละ เปื้อน เปื้อน แต่ว่าชุดนี้ก็เปื้อนได้ ระวังหยดโลนเท้านะจ๊ะ ฝนก็ทำท่าให้ตกนะพี่เจ ก็
ใช่ครับ
ต้องเก็บเนาะ ทาเสร็จแล้วตากแดดไม่ได้แล้วเนี่ย ฝนลง
เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะนี่
ใช่ใช่ เดี๋ยว
อืม
เขาต้องไปขอปิดน้ำสปริงเกอร์ก่อนตอนนี้
ตรงนี้ได้อะ
พลิกด้านยังคะเนี่ย
ยังยังเดี๋ยวด้านนี้ยังไม่หมดเลย อันนี้ยังไม่หมดเลยครับ
ตรงนี้มีสีดำอยู่
เอาหนูหนูทางนี้ไป เดี๋ยวทางฝั่งนี้ระวังตกด้วยระวังตกขอบ
เส้นผมค่ะพี่พุทธเส้นผม
ต้องมัดหนึ่ง
ประจุมัดผมให้ไหมคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะ
โอ้ยเด็กทาสีที่มันน่ารักมากเลยนะคะ
นี่ทำไหม
อาสาทำเอง
ครับ
ข้างล่างไม่ต้องพี่พุทธขาไม่ต้องค่ะ อันนั้นมัน
ไม่เจ๊ให้ทา
ไม่ต้องไม่ต้องข้างล่างหมายถึงว่าต้องคว่ำ
ขอบขอบ ขอบขอบกันทางขอบขอบตรงนี้
อ๋อ นั่นน่ะเจไม่สนิทตรงนั้นน่ะ
เอาไป
ตรงที่พูดป้ายดูดิ เต็งเก็บงานดิ
เออเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยยก
อ่ะ
อ่ะโอเคหลบหลบหลบ
ยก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 กลับทางค่ะเป็นข้างล่าง
หลบหลบเพราะว่าเราจะกลับทาง
สันนี่ก็ยังนะนี่ ข้างนอกนี่
เย้อยากกลับทางอยากกลับอยากทำใหม่แล้ว เย้เย้เย้ไปถึงระวัง
มันจะเปื้อนบ่
เพื่อนก็ไม่เป็นไรเราเก็บเก็บนิดเดียวแหละ ก็ได้ไหม
จะมาได้ให้ป้าจุ๋ม
อืม
ว้าว
ต้องทาเลยทีนี้
<laughs> ขยันขยันชอบ
ใครบอกจะมาช่วยทา
อยากทาสีเขาขอติดงานค้างเขาอยู่ พี่พุทธมันมีกลิ่นที่ฉุนนะคะ อย่าไปใกล้มาก เก่งมากค่ะ เราจะมาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห ผลงานเด็กดูสิ เสร็จแล้วเหรอพี่พุทธ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณพี่พุทธนะคะ งานสี
ทาสองด้านแล้วก็บอกสิ
เอาสองด้านเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทาครบสองด้านแล้ว
พี่พุทธมีเทคนิคอะไรบอกเพื่อนๆไหมคะ
ไม่ค่ะ
ก็ทาทางเดียวกันเทคนิคอะที่บอกไว้ไง ทาสีทางเดียวกัน
ทาทางเดียวกัน
พี่พุทธขา ทาทางเดียวกันทำยังไงคะ ทำให้ดูสิ
เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้
พี่เจใช่ไหมคะ
อืมนะครับ
เออ ทาก็ทากลับไปกลับมาได้ใช่ไหม
ใช่
เออ โอเค อ่า เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าทาอย่างนี้
อ่าอย่างนี้แหละ
เป็นนักศิลปินตัวน้อย
อืม
นักศิลปะ
ไม่ใช่ว่าทาไปอย่างนี้แล้วก็ทาขึ้นลงอย่างนี้ไม่ใช่ไงใช่ไหมเราทาไปอย่างนี้ทาอย่างนี้ได้
อ๋อไม่ใช่ โอเค
ทิศทางแบบนี้
สีสวยมากเลยค่ะ
สีคา
อย่างนี้
สีปลาแซลมอน
เหล็ก โอ้ยเหรอเชื่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีกันสนิมอย่างนี้ทำให้เราเหล็กเป็นสนิมช้านะคะพี่ฟุต
ค่ะ
ขอบคุณพี่ฟุตนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย